สวัสดีครับ ช่วงนี้ติดตามชมข่าวกีฬาครับ เริ่มมาที่การเป็นเจ้าภาพประชุมใหญ่ฟีฟ่าของประเทศไทยนั้นได้ประโยชน์มหาศาลต่อประเทศชาติในทุกมิตินะครับ ทั้งเศรษฐกิจการท่องเที่ยวรวมถึงเป็นจุดเริ่มต้นสู่การจัดงานใหญ่ด้านกีฬาฟุตบอลในอนาคตด้วยนะครับ ไปติดตามได้จากรายงานครับ
การประชุมใหญ่สามัญสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ หรือ ฟีฟ่าคองเกรส แบงคอก สองพันยี่สิบสี่ คืออีเวนต์นอกสนามฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟีฟ่าซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทย ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี งานนี้จะเต็มไปด้วยผู้นำทางด้านฟุตบอลจากทั่วโลกนำโดยจานนี่ อินฟานติโน ประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่า พร้อมด้วยประธานสหพันธ์ฟุตบอลจาก หก ทวีป ตัวแทนจาก สองร้อยสิบเอ็ด สมาคมสมาชิกภายใต้ฟีฟ่า พร้อมด้วยผู้ติดตาม ครอบครัว รวมถึงตำนานนักฟุตบอลชื่อดัง และสื่อมวลชนจากทุกสำนักจากทั่วโลกมากกว่า สามพันห้าร้อย คนเดินทางมายังประเทศไทย ในระหว่างการประชุมครั้งนี้ ประเทศไทยจะได้รับอานิสงส์โดยตรง ที่ไม่ใช่แค่มิติของกีฬาฟุตบอล แต่ยังเชื่อมโยงไปหลายๆด้าน ทั้งในแง่ของการท่องเที่ยว สังคม เศรษฐกิจ โรงแรมที่พัก รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ภายใต้ศิลปวัฒนธรรม อาหาร และอื่นๆ ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศ ส่งผลต่อการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ สังคม ได้อย่างน่าจับตามองอย่างยิ่ง เชื่อว่าจะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศ และก่อให้เกิดผลกระทบเชิงบวกทางด้านเศรษฐกิจกว่า สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท เกิดการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่เศรษฐกิจในประเทศ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท เกิดการจ้างงานกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ อัตรา อีกทั้งยังเป็นการยกระดับและส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางในการรวมตัวกันของชุมชนกีฬาระดับโลกอีกด้วย
ความสำเร็จครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น ต้องยอมรับว่าทางสมาคมนะครับฟุตบอลนะครับแห่งประเทศไทยนะครับ ถือว่าเป็นหลักเลยในการที่ดึงงานนี้ตอนที่ดึงงานก็ได้ร่วมกับทาง ที เซป นะครับในการดึงงานนี้โดยการ support จากกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มาตั้งคณะทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็ได้หน่วยงานราชการทุกหน่วยงานนะครับจากการที่รัฐบาลมาช่วยเนี่ย มีการประชุมตั้งเป็นคณะทำงานนะครับโดยมีท่าน รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานแล้วก็ทำให้เขามีความเชื่อมั่นนะครับต้องบอกว่าในเรื่องของสถานที่จัดงานโรงแรมที่พักนะครับรวมกับความดึงดูดของที่เขาอยากจะมาจัดที่ประเทศไทยซึ่งอันนี้ก็เป็นหลักในการที่เราได้งานใหญ่ๆมาเหมือนกันก็คือความพร้อมของการบริการและก็สถานที่การจัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตอนที่เขามาเขาก็เขาก็เห็นแล้วก็ รายละเอียดเยอะนะครับ ถามว่าในรายละเอียดทุกอย่างเป็นไง เพราะการจัดการประชุมใหญ่ขนาดนี้เนี่ยที่มีประเทศเข้าร่วมกว่า สองร้อยสิบเอ็ด ประเทศเนี่ยถือว่าจะต้องมีการดูแลในเรื่องของภาษาเครื่องอะไรต่างๆ ในการอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ การ communication ground ต่างๆเนี่ยต้องต้องเป๊ะนะครับ
ฟีฟ่าคองเกรสแบงคอก สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นงานใหญ่ด้านกีฬาฟุตบอลระดับโลกงานแรกของประเทศไทย ซึ่งจะเป็นการต่อยอดสู่การจัดอีเวนต์ฟุตบอลในสนาม ไม่ว่าจะเป็นการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลระดับนานาชาติในรุ่นเยาวชน หรือฟุตบอลหญิงต่อไปในอนาคต ทีมข่าวกีฬา รายงาน